สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Rigid collar กันนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นยกตัวอย่างชิ้นส่วนบางตัวนะครับ หน้าตาก็อาจจะเห็นกันบ้างนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มากขึ้นอยู่กับตำแหน่งของรถแต่ละรุ่นฮะหน้าตาก็ไม่แตกต่างกัน ส่วนที่เราเห็นหลักๆหน้าตามันก็จะเข้าไปไกด์ช่องว่างนะครับ ระหว่างตัวถังกับแพล่าง ก็จะปิดช่องระหว่างที่มีขนาดโตอยู่ ให้ปิด ส่วนปีกตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยทำให้ผิวหน้าสัมผัสของตัวถังกับแพล่างนี้แนบสนิทกันมากขึ้นนะครับ มันก็จะบี้ตัวเวลาเราขัน ขันน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับ ตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาดูกัน นี่นะครับผม ด้านหน้าเลยครับ ก็จะเห็นว่า Rigid collar ใส่แล้วได้อะไร เขาจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบอกตัวอย่างนะครับ อย่างอย่างรุ่นนี้ที่เราจะมาแกะกันก็คือเป็นของ Honda Jazz นะครับ Jazz จี เค ตัวปัจจุบัน อันนี้ก็จะเขียนว่าโมเดลอะไร ปี อย่างนี้ก็ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไป มีจำนวนชิ้นเท่าไหร่ อย่างนี้ก็เป็นด้านหน้า แปด ตัว ด้านหลัง สอง ตัวครับผม ส่วนด้านหลังกล่องนะครับ ด้านล่างกล่องเลยก็จะเป็นรูปให้เห็นนะครับว่า compare นะครับ เปรียบเทียบระหว่างรถที่มาจากโรงงานยังไม่ได้ติดนะครับ กับอันนี้ที่ติดตั้งแล้วครับ ก็จะบอกก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันต่างกันยังไงครับนี่เรามาแกะกล่องดูโอเคครับ นี้แกะมาก็จะเจอสติ๊กเกอร์อันนึง อันนี้ก็จะเป็นจระบีทองแดงนะครับ อันนี้ไว้ ไว้ทาตอนทาที่ชิ้น Rigid collar นะ ตอนก่อนติดตั้งนะครับ เราก็ทาจระบีทองแดง อันนี้ก็จะมีซองแยกไปเลยนะครับว่า Jazz จี เค นี่ก็จะมีด้านหน้าก็เขียนอยู่ด้านหน้านะครับ นี้ด้านหลังแยกกันเลย เราเราติดเราก็ติดแยกกันนะครับ จะได้ไม่ปนกัน เราก็จะมีโฟมกันกระแทกมานะครับ แล้วก็ จะมีคู่มือการติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านหลังกล่อง เป็น อย่างนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ก็จะเห็น เห็นนะครับตำแหน่ง A ตำแหน่ง B A ก็โฟกัสมาที่นี่นะครับ ด้านหน้า เลขหนึ่งอยู่ข้างบนเลขสองอยู่ข้างล่างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มาอีกตำแหน่งหนึ่งก็จะตำแหน่ง B เนี่ยซูมปุ๊บก็จะเป็นตำแหน่งนี้ เลขสามอยู่ข้างบนเลขสี่อยู่ข้างล่างคือเลขคี่นี่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ เลขคู่อยู่ข้างล่างให้สังเกตง่ายๆ นะครับ อ่าลองลองมา แกะดูว่า จะจัดวางยังไงในการวาง Rigid collar นี่เราลองวางดูนะครับ เบอร์หนึ่ง คู่กับเบอร์สองนะครับที่เราดู คู่กับสอง สาม คู่กับสี่อย่างนี้ อ่า ลองดูนะครับ เบอร์หนึ่ง คู่กับเบอร์สอง ก็ลองดูเบอร์หนึ่ง นี่นะฮะหน้าตาอย่างนี้ คู่กับเบอร์สอง อย่างนี้ นะครับ ก็จะหน้าตาก็คือจะเหมือนกัน เห็นไหมฮะ เราก็จะคู่อย่างนี้ เบอร์สามคู่กับเบอร์สี่ เบอร์สามก็คือตัวนี้นะครับ คู่กับเบอร์สี่ ก็คือตัวนี้ คู่กันอย่างนี้ เห็นไหมครับก็เหมือนกันเลย อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็ ของแจ๊สนี่ก็จะมีแค่สองตำแหน่ง นี่นะครับถ้าสมมุติแจ๊ส ที เค เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย เอ่อน็อตตัวใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแบบ คานบิดนะครับเป็นเป็นกึ่งคานแข็งนะครับ ก็จะมีน็อต น็อตให้เห็นเลยฮะว่า อยู่ตรงซุ้มล้อ ตรงซุ้มล้อฮะถ้าเราสังเกต เราถอดล้อมามันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยยึดคานอยู่ มันก็จะไปปิดช่องว่างตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะปิดช่องว่างตรงนี้อยู่ ว่าข้างในนี้รูนี้อยู่ที่โตอยู่ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ ปิดช่องว่าง ที่อยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ รูที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นฝัง ของน็อต ตัวผู้ที่ฝังเข้าไปในร่องนี้ ครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ การแกะกล่อง Rigid collar นะครับ ขอบคุณมากครับ